มายามมองน้ำกันครับพี่น้อง ปลาซูนแห้งขนาดพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นปลาหยัง มาลุ้นกันมาลุ้นกันพี่น้อง ปลาเพียงไม่ใหญ่แท้นี่ ปลาใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย ซูนแห้งอย่างนี้เลย โอ้ปลาปลาปลาใหญ่นี่พี่น้อง
โอ้โหใหญ่บ่
ใหญ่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 
ของแท้ของแท้
แท้เลยพี่น้องเอ้ยหาวิดีโอเบิ่งคักคักตับตับ
อ่ะ
โอ้ ปลายังไงแท้พี่น้อง ของแท้ได้นี่
ดินแห้งขนาดบ่
โอ้สักแห้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มันมันมันอยู่เด้ออยู่เด้ออยู่เด้อ จับให้มันมันปั้นให้มันเหนียวพอกาแล้วบ่ มันมันมัน ได้มานอนฮอดแท้นี่ โอ้โห
โอ้เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว
โอ้
<laughs> สู่มือขนาดบ่
สู่มือขนาดพี่น้องไอ้สู่มือแห้งขนาดเลย ปลาเพียงมาซุนแห้งแท้นี่ เสียมันนั่นฮอดแท้เลย นั่นฮอดแท้ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้
โอ้โหดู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 
โอ้โอ้โอ้ ปลายังมันชุนแห้งแท้นี่
โอ้ปลาหยังอะ
ของใหญ่พี่น้อง ของใหญ่ของใหญ่ ของใหญ่ของใหญ่
ของใหญ่
อ๊บ
อ๋อขาวเผือกขนาดนั้น
เอาเผือกเอาเผือก มัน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 พี่น้อง
โอ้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 
โอ้ยกล้องเลยมึงอีกละ
โอ้ เปื้อนกล้องหมดเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว
เฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดอีกแล้ว
สองตัวสองตัว โอ้
ของใหญ่ของใหญ่
ของใหญ่ของใหญ่พี่น้องกล้องเลยครับเบิ่งให้อีกครั้ง
เออโอ้โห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 
โอ้ โอ้
โอ้เพียมาแห้งเลย
แห้งขนาดเลย ฮบ ออกกับสามมาเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกก้อนนึงดิเอาอีกก้อนอีกก้อนนึง
เฮ็ดอีกแล้วบ่เฮ็ดอีกแล้วบ่
เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
ตุยอีกแล้ว
สามตัวสามตัวนี้นะพี่น้อง เออ
นี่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 โอ้
อ่า
ของแท้ของแท้
กับสามมาเขากัน โทรศัพท์ก็นิ่งไว้เอาไปน้ำรถโทรศัพท์นะ นิ่งไว้นิ่งไว้
อ๋อมีแต่ตัวใหญ่ๆรอบนี้
เอามา
<laughs> คือคือแจ้งเตือนอีกแล้วบัด
มันมันมันพี่น้องสามตัวแล้ว
เออมีรุ่นอีกอยู่
โทรศัพท์ให้เบิ่งเน็ตดิอย่าให้มันทิ้ง
อ่าฮะ
กล้องนะ มือโปร มือกล้องใหญ่มันติง
โอ้ยกับไฟหมุนทำไม
ไข่มุนละ
อือฮึ
สามตัวเลยครับพี่น้อง เราใจขนาดเลยมันนี่ ทิปทิป
ที่
โอ้
เออเฮ็ดอีกแล้วแม่ตุยอีกแล้วแม่
มันคักมันเนี่ยพี่น้องเลย
โอ้มีแต่ตัวบักสามโลผมมัน
มือกล้องให้มันติงได้อย่ามันติงใสเลย มันนิ่งไว้ดีมาก โอ้ ตรงหัวตาเนาะไอ้ตาเนาะ
เออ
ไปปลูกในเนาะมันร่ำเนาะ
เออเข้าเลยแล้วว่าบัด
เลยแล้ว
ค่ำแล้วเนาะ
สั่งมึงสักวันแล้วมึงท่าก็มาเอาอีก
ถึกแต่กกมือเลยเนาะ
กล้องให้มันเที่ยงให้ลูกคุณเด้อ
เออ
อ่า คือพี่น้องเอ้ยคือรอบนี้
เออ
เอาอีกอยู่ประยัดแน่นี่
เออ ตอนกลางนี่มีลุ้นเด้
นักตุ้ยตุ้ยแค่นี้ เบิดตอนหนึ่งเลยพี่น้องได้สามตัว มึงฟังพอแล้วน้อยตะเฮา
เออ เขามาสร้างฟังพุ่นละ ตอนนี้แหละมันมีลุ้นส่วนมาก
ตอนนี้ก็มีลุ้นอีกบ่ไอ้ตะ
เออ โอ้โอ้ ดิ้นกันน่ะ
คือได้ตะเอ้ยบ่นี่
คือเลยคือเลย
คืออีกแล้ว คืออีกแล้วคืออีกแล้ว
ตุยแล้วตุยแล้ว
โอ้มองทับกันพี่น้องแม่
<laughs> มองกลับมาดิตุยเลย ตุยแล้วตุยแล้ว
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
เออ
สี่แล้วพี่น้อง สี่ตัวแล้ว สี่ตัวแล้ว
เอาที่ตุยอีกอยู่
ยังคือคืออีกจะได้เป็นน้อง พี่น้องยังคือคืออีกเลยนี่ เฮ้ยแม่นเลยที่ตา
ตุยแล้วตุยแล้ว
เบิ่งโทรศัพท์นี่แหละเบิ่งกล้องนะพี่มาลุงคุณพี่
เอ้ย
รุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นนี้ ปาดปลาขึ้นปลาขึ้นพี่น้องเลย
โอ้โห
เอาอีกแล้วตาเอาอีกแล้ว
ตุยแล้วตุยแล้ว
โอ้ ตัวอีกแล้วตัวอีกแล้ว ใส่อยู่ใส่บาท คืออยู่ไกลเถอะพี่น้อง คืออยู่ไกลเถอะ เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วอุ้ยตุยแล้ว
ตัวอีกแล้วพี่น้อง เจอแล้วพี่น้อง อ่าหมานหมานครับพี่น้องมานี่
หมดแล้วเนาะมันเลย
ครับครับครับ
มีแต่ว่ามองของ
อ่ะหมดแล้วครับพี่น้อง สำนี้แหละครับ สวัสดีครับ